รัตน์นินชัยนันท์ค่ะเอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหลังจากนี้จะให้พ่อแม่พี่น้องได้พบกับ ศูนย์เครือข่ายครูประชาธิปไตยแห่งชาตินะคะจะขึ้นมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงที่ราชประสงค์แห่งนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะตัวแทนนะคะ
ขอบพระคุณคุณจุ๋มค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงหัวใจรักประชาธิปไตยทุกๆท่านค่ะ ค่ะในนามศูนย์ครูเพื่อประชาธิปไตยแห่งชาตินะคะวันนี้เรามีภารกิจมาร่วมกับพี่น้องของเราอยู่2ภารกิจค่ะถึงแม้ว่าเราไม่ได้ขึ้นเวทีวันก่อนๆนะคะเราอยู่กับท่านทุกวันทุกวินาทีครูหัวใจเสื้อแดงทั่วประเทศอยู่กับพี่น้องค่ะ ทุกท่านคะภารกิจที่1วันนี้เราจะมากราบคารวะศพวีรชนผู้กล้า ซึ่งเสียชีวิตด้วยน้ำมืออำมาตย์อำมหิตและรัฐบาลทรราชค่ะ ค่ะภารกิจที่2เราจะมีแถลงการนะคะถึง EI นะคะ Education International สภาการศึกษาสากลเรียกร้องความยุติธรรมให้กับท่านดร.วีรพลซึ่งถูกออกหมายจับมันไม่ยุติธรรมสำหรับท่านค่ะ ค่ะขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการนะคะ ของศูนย์เครือข่ายครูแห่งชาตินะคะ คณะกรรมการนะคะคุณณัฐพัฒน์ประยงประธานค่ะ คุณเอี่ยมสะอาดรองประธานค่ะ คุณฉลองแก้วตาผู้ประสานงานภาคกลางค่ะ คุณสุธีรารักษาภักดีศูนย์ประสานงานภาคเหนือค่ะสต.บุญเกียรติคำเหมือนผู้ประสานงานครูภาคอีสานค่ะ คุณวรภาคำปัญโยเลขานุการค่ะ นางสาวจารีรัตน์มหาสุคนเหรัญยิกค่ะ ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานอ่านแถลงการที่เราจะยื่นเสนอต่อ EI ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงทุกท่านครับ ก่อนที่จะอ่านแถลงการและก็ข้อเรียกร้อง ผมเองก็อด ปลื้มใจและอดจะชื่นชมไม่ได้กับพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดง ที่มา กันมากมาย อุตส่าห์เสียสละความสุขส่วนตัวทิ้งครอบครัวมาอยู่ที่ราชประสงค์แห่งนี้กันมากมายเหลือเกิน ผมเองขอฝากอนาคตประเทศไทยไว้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมทุกท่านตั้งแต่กาดของเราซึ่งทำหน้าที่เข้มแข็งแล้วก็เป็น กาดที่ป้องกันภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาประชุมในวันนี้ทุกท่านขอขอบคุณแกนนำทุกท่านที่นำทางให้พวกเราได้มาถึงจุดหมายปลายทางเกือบจะได้ชัยชนะแล้วครับท่าน แล้วก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอปรบมือเป็นกำลังใจให้ตัวเองหน่อยครับ ครับต่อไปนี้เป็นอ่านเป็นแถลงการนะครับ แถลงการ ศูนย์เครือข่ายครูประชาธิปไตยแห่งชาติ จากเหตุการณ์ปราบปรามประชาชนโดยกองกำลังทั้งอาวุธสงคราม รถสายพานลำเลียงและอาวุธหนักชนิดต่างๆในวันที่ 10 เมษายน 2553 ทำให้ประชาชนผู้เรียกร้องประชาธิปไตยล้มตายและบาดเจ็บจำนวนมากกว่า 800 คน ศูนย์เครือข่ายครูประชาธิปไตยแห่งชาติ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวญาติมิตรของพี่น้องประชาชน ผู้ต้องประสบเคราะห์กรรมการสูญเสียทุกท่านด้วยความอาลัยอย่างยิ่ง คณะครูคณาจารย์รู้สึกสลดใจเสียใจและผิดหวังในตัวผู้นำประเทศ ที่ครูเฝ้าอุตสาห์อบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี มีประชาธิปไตยมาตั้งแต่ลูกศิษย์ยังตัวเล็กอยู่ จวบจนเติบโตมีหน้าที่การงานที่สูงเชิดหน้าชูตาวงตระกูล แต่ลูกศิษย์ของครูกลับกลายเป็นคนมีจิตใจโหดเหี้ยม มีความอำมหิต ฆ่าเพื่อนมนุษย์ที่เป็นคนไทยด้วยกัน อย่างไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ สิ่งนี้ครูไม่อาจให้อภัยได้ เนื่องจากครูไม่เคยสอนให้คน ให้ลูกศิษย์เป็นเช่นนั้น เครือข่ายครูประชาธิปไตยแห่งชาติ ขอถามหาจิตวิญญาณของครูที่สั่งสอนผู้นำคนนี้ ได้โปรดรับรู้การกระทำของศิษย์ ที่ท่านภูมิใจหนักหนาว่าเป็นคนดี แต่ตรงกันข้าม เขากลับทำตัวโหดร้ายกว่าที่ท่านสั่งสอนมา และได้โปรดบอกให้เขา นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีได้กลับเนื้อกลับตัวกลับอกกลับใจเป็นคนดีของครูของสังคมทั้งนี้เพื่อความสงบสุข ของในสังคมประชาธิปไตยของประเทศไทยโดยเร็ววัน ข้อเรียกร้องของศูนย์เครือข่ายครูประชาธิปไตยแห่งชาติ ต่อรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ข้อหนึ่ง การประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงและพระราชบัญญัติกำหนดการบริหารกิจการในภาวะฉุกเฉินรุนแรงของรัฐบาล ใช้กับประชาชน ผู้เรียกร้องประชาธิปไตยเพื่อให้รัฐบาลยุบสภา อันเป็นครรลองในระบอบประชาธิปไตย เป็นการกระทำที่ไร้เหตุผล เกินกว่าความจำเป็น จนกลายเป็นการคุกคามต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน เป็นเหตุให้นำไปสู่การใช้ความรุนแรงปราบปรามประชาชนในวันที่ 10 เมษายน 2553 จึงขอให้รัฐบาลยกเลิกประกาศใช้ทันที และแสดงความจริงใจในการเจรจาอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมแสดงความรับผิดชอบ ทั้งทางกฎหมายและจริยธรรม ข้อ 2 การออกหมายจับแกนนำจำนวนหนึ่ง ซึ่งในจำนวนนั้นมีดร.วรพลพรหมมิกบุตร อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นับว่าเป็นการคุกคามต่อ เสรีภาพทางวิชาการอย่างร้ายแรง จึงขอเรียกร้องต่อองค์กรการศึกษาระหว่างประเทศ เพื่อให้รัฐบาลได้ปฏิบัติตามข้อเสนอ แนะขององค์กรยูเนสโก องค์กรสหประชาชาติอย่างเคร่งครัด รัฐบาลต้องยกเลิกการออกหมายจับทันที ข้อ 3 ในการปฏิบัติการตาม มาตรการของรัฐบาล โดยการใช้มาตรการควบคุมสื่อสารมวลชนทุกแขนงเช่นการปิดสถานีโทรทัศน์วิทยุเคเบิลทีวีและเว็บไซต์ต่างๆพร้อมกันกับการใช้สื่อของรัฐที่บิดเบือนข่าวสารทำให้ประชาชนเกิดความสับสนในข้อเท็จจริง สิ่งถูกสิ่งผิดหรือสิ่งใดดีหรือเลว ไม่อาจเป็นแบบอย่างแก่เยาวชนของชาติได้ จึงขอให้ยุติวิธีการดังกล่าวทันที ศูนย์เครือข่ายครูประชาธิปไตยแห่งชาติ 16 เมษายน 2553 สวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านประธานณัฐพัฒน์ประยงนะคะ ประธานศูนย์เครือข่ายครูแห่งประเทศไทยนะคะ เพื่อประชาธิปไตยแห่งชาตินะคะพ่อแม่พี่น้องคะสิ่งที่เราพบความไม่มาตรฐานนะคะ ความที่เราถูกรังแก มันแพร่ไปถึงเด็กและเยาวชน ซึ่งอาชีพของครูบาอาจารย์ ก็มีข้อขีดเส้นบังคับนะคะทำให้พวกเรามีความกดดันแล้วมีสิทธิ์ที่จะออกมาเรียกร้องต่อสู้ร่วมกับพี่น้องของเราใช่หรือไม่คะ ค่ะพี่น้องคะสิ่งที่เราสูญเสียไปชีวิตของเพื่อนพ้องของน้องพี่ของเรานะคะและผู้ที่บาดเจ็บทำให้พวกเราได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจนะคะมากยิ่งขึ้นไปวันนี้นะคะเราในนามตัวแทนครูนะคะจากจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าและจากครูกู้ภาคนะเจ้าเราจะร้องเพลงสดุดีวีรชนพร้อมกันค่ะ